พระพุทธราชกัญญาณมิตรประดิษฐาราม นี่คือด้านหลังของพระประธานในพระอุโบสถนะคะ สักการะเจดีย์แปดเหลี่ยม วัดสมุหประดิษฐารามอยู่ที่บ้านสวนดอกไม้ หมู่ที่เจ็ด ตำบลสวนดอกไม้ อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่วัดสมุหประดิษฐาราม อยู่ที่อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรีนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโบสถ์ค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนเข้าไปในโบสถ์ก่อน แล้วค่อยไปกราบองค์ท้าวเวสสุวรรณ ไปด้วยกันค่ะ มีค้องด้วยนะ น่าจะเป็นค้องโบราณไหมคะ เคยมาที่วัดสมุหประดิษฐารามครั้งหนึ่งแล้วเมื่อปีที่แล้วค่ะ ครั้งนี้เป็นการกลับมาครั้งที่สอง ด้วยความตั้งใจและแรงศรัทธาอยากจะมาทำบุญที่นี่ วัดสมุหประดิษฐารามสร้างขึ้นโดยเจ้าพระยานิกรบดินทร์ มหินทรมหากัลยาณมิตร ซึ่งเป็นต้นตระกูลกัลยาณมิตร โดยสร้างขึ้นในช่วงของรัชกาลที่สาม เพื่ออุทิศให้แก่มารดาผู้ล่วงลับไปแล้วค่ะ รูปแบบของวัดนะคะ เป็นศิลปะแบบไทยผสมกับสถาปัตยกรรมแบบจีน เห็นได้ชัดตรงซุ้มประตูทางเข้าของโบสถ์ หรือว่าซุ้มประตูทั้งสี่ด้านของโบสถ์ ด้านบนก็จะมีลักษณะเป็นจั่วเหมือนคล้ายๆเก๋งจีนนะคะ พระอุโบสถหรือว่าโบสถ์ของที่นี่ก็จะเป็นอาคารทรงไทยเฉลียงสองชั้นนะคะ มีหน้าบันเป็นรูปปั้นลวดลายดอกไม้ แล้วก็รูปสิงห์ เดี๋ยวเราเข้าไปในพระอุโบสถกันค่ะ ไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพระอุโบสถก่อน พระประธานในพระอุโบสถคือพระพุทธราชกัญญาณมิตรประดิษฐาราม เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะแบบสุโขทัย ซึ่งได้อัญเชิญมาจากเมืองสุโขทัย หล่อด้วยสำริดลงรักปิดทองงดงามค่ะ พระพุทธราชกัญญาณมิตรประดิษฐาราม ภายในพระอุโบสถยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่โดดเด่นนะคะ เป็นภาพประเพณี ตานก๋วยฉลากหรือประเพณีฉลากพัด แล้วก็ยังมีภาพวิถีชีวิตของชาวล้านนาที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ริมแม่น้ำป่าสักด้วยค่ะ แสดงให้เห็นถึงการแต่งกายของคนไทยยวนที่อำเภอเสาไห้นี้ก็จะเป็น อ่า เชื้อสายของคนไทยยวนนะคะ โดยผนังด้านซ้ายของพระประธานจะเขียนด้วยเรื่องของพระสมุทรโคต ส่วนทางด้านขวา เขียนว่าด้วยเรื่องของพลหวิชัยคาวี ถือว่าเป็นภาพที่งดงามมากๆนะคะ ตอนแรกที่เดินชมก็ยังไม่เข้าใจ แต่พอมาอ่านประวัติแล้ว ทราบถึงเรื่องราว ก็ทำให้เข้าใจถึงวรรณกรรมที่เขียนไว้บนฝาผนังของโบสถ์ค่ะ ภายในคลิปก็จะพาทุกคนชมภาพจิตรกรรมฝาผนัง โดยรวมไม่ได้พาชมทีละฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวานะคะ แต่ก็ตอนที่เดินชมก็เห็นถึงความวิจิตรงดงามแล้วก็ความเก่าแก่ของภาพเขียน วันนี้เพื่อนแต่งตัวพร้อมสำหรับการมาทำบุญเข้าวัด เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ เวียนซ้ายชม ความงดงามรอบพระอุโบสถที่วัดสมุหประดิษฐาราม ไปชมด้วยกันค่ะ อันนี้ประตูอีกฝั่งหนึ่ง เมื่อกี้เราเข้าไปไหว้พระใน พระอุโบสถเรียบร้อยแล้ว ถ้าเห็นถือดอกข้าวพรรษาไปมานี่ไม่ต้อง ไปกราบพระด้านในแล้ว แต่ว่าไม่มีดอกไม้สด เราก็เลยถือมาด้านนอก เดี๋ยวจะไป หาที่วางนะคะ ไม่อยากวางไว้ในโบสถ์ เดี๋ยวก็จะเป็นภาระให้พระท่านมาเก็บ พาชมความ งดงามนะคะ เป็นสถาปัตยกรรมเก่าแก่ วัดนี้สร้างขึ้นแต่สมัยรัชกาลที่สาม โบสถ์จะเป็นศิลปะแบบจีนนะคะ ประตูที่เราเห็นคือประตูที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้นี้ แต่ว่าเป็นด้านหลังของพระประธานในพระอุโบสถ มาที่วัดสมุหประดิษฐารามครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ มาคราวที่แล้วมากับน้องสาวนะคะ มา มารอบนี้ตั้งใจอยากจะมาทำบุญด้วย มากับเพื่อน สังเกตเห็นประตูด้านหลังองค์พระประธานเปิดอยู่ เดี๋ยวเราขึ้นไป ดูด้านบนกัน <laughs> ไม่ทัน น้องนกตกใจวิ่งหนี มาคราวที่แล้วเหมือนประตูด้านนี้ไม่ได้เปิด นี่คือด้านหลังของพระประธานในพระอุโบสถนะคะ แต่ว่านี่คือดอกอะไร ต้นโมกไหมอะ เจอต้นไม้จ้า เจอดอกไม้ ดอกอะไรเอ่ย ดอกอะไรอะหมาย ดอกอะไรก็ <laughs> เดี๋ยวขอเซิร์ชก่อนนะ แล้วเราก็ใช้ Google ช่วยเราแล้ว รู้ชื่อมาเรียบร้อย พุทธจีบ ดอกสีขาว สักการะเจดีย์แปดเหลี่ยม วัดสมุหประดิษฐารามอยู่ที่บ้านสวนดอกไม้ หมู่ที่เจ็ด ตำบลสวนดอกไม้ อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี ตรงป้ายก็จะมีบอกไว้ค่ะ เดี๋ยวเราดูซิ แปดเหลี่ยมจริงไหม หมายว่าแปดเหลี่ยมไหม เรามาพิสูจน์ คราวที่แล้วก็มานะคะ แต่ว่าไม่ ไม่ได้สังเกตขนาดนี้ ศาลาแปดเหลี่ยม ศาลาแปดเหลี่ยมก็เป็นชื่อตามเหลี่ยมนะคะ ตรงที่เรายืนอยู่ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ น่าจะมีทั้งหมดแปดเหลี่ยมค่ะ เจดีย์เก่าแก่มากเลยนะคะ ต้นจามจุรีอายุหนึ่งร้อยห้าสิบห้าปี ยังอยู่นะ เดี๋ยวให้ดูทุกคนดูความ ใหญ่มาก มีอยู่สองต้นนะคะ มีอยู่ฝั่งโน้นอีกต้นหนึ่ง เชิญกราบศาลเจ้าที่ปู่โพทอง ชี้ไปด้านโน้น น่าจะเป็นศาลเขียวเล็กๆตรงใต้ต้นไม้ นี่ก็คืออีกหนึ่งต้น เมื่อกี้อยู่ด้านขวามือของเรานี้ด้านซ้ายมือต้นจามจุรีคู่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าปี เดี๋ยวนะ อายุมากกว่าปู่ย่าตายายอีกนะ วัดสมุหประดิษฐาราม ลงไปให้อาหารปลาแต่ว่าถือถุงน้อยไปก็พอนะ น้ำขึ้นสูง ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะ มีข่าวน้ำท่วมทางภาคเหนือ น้ำก็โดนปล่อยลงมา สีน้ำก็จะเป็นสีขุ่นเข้ม บอกเพื่อนว่าระวังลื่นนะ <laughs> เพื่อนบอกว่ารองเท้ายังมีอู้ <laughs> เพื่อนบอกว่านี่ รองเท้ายังมีดอกยางอยู่ สะพาน สะพานที่เราข้ามมาเมื่อกี้ แล้วก็มีวัดอยู่ฝั่งนู้น วัดอะไรไม่รู้ ตรงนี้ถ้าเกิดเป็นช่วงลอยกระทงน่าจะใช้เป็น สถานที่ลอยกระทง ก่อนให้อาหารปลา ก็ดูวิวทิวทัศน์ก่อนนะ เรือไม่น่าใช้ได้แล้วเนาะหมายเรือเนี้ย เรือนี้ ไม่ใช้ไม่ได้แล้วค่ะ ไม่มีเครื่องเรือแล้วเป็นเรือเก่านะ ให้ดูคุ้งน้ำตรงนู้นค่ะ น้ำเต็มตลิ่ง น้ำเต็มแบบนี้ก็สวยนะ แต่ว่า ดูสีน้ำก่อน มีปลาไหมเนี่ย หายปลาหายไปไหนเนี่ยไม่มีปลา ปลาไม่มี ไม่มีปลาอุ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเดี๋ยวเสี่ยงไปหน่อย อ้าวหายแล้ว ปลา มีปลาอยู่นะ แต่ว่าน้ำมันสูง แบบนี้น่าจะเป็นปลาแม่น้ำอะ ปลาที่ไหลไปกับน้ำ <laughs> มุบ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 ตรงนี้ก็จะมืด อ่ะ ได้กินกันไหมเนี่ย ได้กินอยู่นะ ให้อาหารปลาเสร็จแล้ว ให้นิดเดียวนะ เพราะว่าน้ำสูง ให้ไปก็กลัวว่า ไม่รู้ปลาจะได้กินหรือไม่กิน แต่สุดท้ายน้องก็ได้ <laughs> เสียงอันนี้นะคะ เสียงเหล็ก ดีด เสียงเหล็กดีด วัดสมุหประดิษฐาราม กับต้นจามจุรี คู่ อายุ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปี
กราบพระประธานในพระอุโบสถแล้วก็ไปให้อาหารปลาเรียบร้อย ตอนนี้พาทุกคนมากราบขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะ
เนอะ แล้วไงอะมา ตู้ทำบุญเหรอ ค่ะ ได้แล้ว เรามากราบท้าวเวสสุวรรณกัน มาขอพรท่านนะคะ ขอโชคลาภ ขอให้ท่านปกปักรักษาคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยด้วย ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะ
เสร็จแล้วก็มาทานก๋วยเตี๋ยวที่วัดสมุหประดิษฐาราม ทานที่นี่ชามละสิบบาท กลับบ้านสิบห้าบาท หรือว่าทำบุญเพิ่มได้ตามจิตศรัทธาค่ะ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อ น้ำใสและน้ำตก มีเฉพาะวันอาทิตย์นะคะ ก๋วยเตี๋ยวที่วัดสมุหะค่ะ อันนี้ชามที่สองนะคะ ชามละสิบบาท หรือว่าทำบุญเพิ่มก็ได้ค่ะ นี่เป็นหมูน้ำตก น่าทาน อร่อยค่ะ ขายทุกวันอาทิตย์ ชามละสิบบาท ใส่ถุงสิบห้าบาท น้ำขวดละห้าบาท
เนื้อฝั่งขวานะครับ หมูฝั่งซ้าย